มาครับทุกคนวันนี้รีวิว Redmi Pad 2 4G นะครับผมเป็นตัวใหม่ล่าสุดอัปเดตล่าสุดของล่าสุดครับแท็บเล็ตจอใหญ่นะครับผมจอสวยค่า refresh rate 90 Hz เลื่อนๆมาพร้อมกับราคาที่เรียกได้ว่าโคตรจะคุ้มนะครับรายละเอียดจะมีอะไรบ้างนะครับแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวหรือเปล่านะครับก่อนจะไปรับชมฝากเลื่อนลงไปกด subscribe หรือว่าติดตามให้พวกเราสักนิดนึงนะครับเมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream ZZT Let's go โอเคทุกคนรอบนี้เนี่ยผม Redmi Pad 2 หลายคนอาจจะงงว่าเอ้ารีวิวไปแล้วไม่ใช่หรือต้องแจ้งอย่างนี้ครับว่า Redmi Pad 2 น้องเนี่ยจริงๆมีมาตั้งนานแล้วนะครับจะเป็นตัวเก่าเลยนะครับผมแล้วก็ตัวที่ผมรีวิวไปนะครับเมื่อประมาณ 2-3 สัปดาห์ก่อนเนี่ยก็จะเป็นตัวที่อัปเดตใหม่ปี 2025 นะครับและตัวที่ผมจะมารีวิววันนี้เป็นตัวอัปเดตของอัปเดตใหม่อีกทีนึงเพราะว่าน้องเนี่ยรองรับ LTE หรือว่ารองรับซิมการ์ดนั่นเองนะครับตัวที่รีวิวไปก่อนหรือว่า 2 สัปดาห์ก่อนนั้นเนี่ยเป็นตัว Wi-Fi only นะครับผมไม่ได้รองรับซิมการ์ดนะครับผมเป็น Wi-Fi อย่างเดียวเลยแต่รอบนี้น้องนะครับผมเป็นตัว Wi-Fi แล้วก็รองรับซิมการ์ดด้วยนะครับก็คือไม่ต้องง้อ Wi-Fi ก็สามารถใช้เน็ตตัวเองได้ด้วยนะครับถามว่ามันมีอะไรแตกต่างกันหรือเปล่ามีแน่นอนนะครับผมมีให้สังเกตแน่นอนนะครับวันนี้จะมาพูดถึงกันเนี่ยส่วนราคาผมขออุบอิบไว้ก่อนนะครับขออนุญาตไปพูดในท้ายคลิปแล้วกันนะครับเริ่มต้นจากการดีไซน์ทุกคนการดีไซน์นี่ก็แตกต่างนะครับผมตอนแรกเนี่ยอาจจะไม่แตกต่างนะถ้าเป็นตัวเดิม Wi-Fi only เนี่ยจะเป็นชิ้นเดียวกันหมดเลยนะครับเป็น Unibody เนี่ยเป็นโลหะแบบ metal แค่ชิ้นเดียวในการประกอบนะครับจะเห็นได้ชัดว่าเจ้าตัวที่รองรับ LTE เนี่ยจะมีแบบการประกอบเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับผมจะมีการแบ่ง part ว่าอันนี้เป็น part ด้านนะอันนี้เป็น part แบบว่าใสปกติอะไรแบบนี้นะครับจะมีแบบขีดแบ่งอย่างชัดเจนแต่งานประกอบของเขาไม่ได้กองแกงนะครับมีสีให้เลือก2สีเหมือนกันกับเจ้าตัว LTE กับเจ้าตัว Wi-Fi นะครับก็จะมีตัวสี graphite gray สีเทานะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมเป็นสีมิ้นท์นะครับผมเป็นสีแบบว่าไฟฟ้านิดนึงนะครับผมก็สวยงามตามสไตล์นะครับงานประกอบจะแตกต่างกันประมาณนึงเลยนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมชอบบางคนชอบแบบเรียบๆเหล็กชิ้นเดียวนะครับผมก็แนะนำเป็นตัว Wi-Fi only ก็ได้แต่ว่าคุณจะไม่สามารถใส่ซิมการ์ดได้นะแต่ตัวนี้นะครับผมจะมีงานประกอบซึ่งส่วนตัวผมถือว่าสวยมากนะครับผมโมดูลกล้องเองเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้นูนมากนะครับผมแล้วก็ความบางตัวเครื่องเนี่ยแทบจะเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับก็คือ 7.36 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับด้านขวานะครับของตัวเครื่องจะมีลำโพงนะครับ2ตัวนะแล้วก็มีแจ็คหูฟัง 3.5 มาให้นะครับมีพอร์ต USB Type C นะครับผมด้านบนน้องจะมีช่องนะครับถ้าเป็นของเดิมเนี่ยจะเพิ่ม micro SD card ได้นะครับแต่ว่ารอบนี้เพิ่ม micro SD card ได้ด้วยใส่ซิมการ์ดได้รองรับเป็น Dual SIM นะครับก็คือสามารถใช้งาน2ซิมการ์ดได้พร้อมกันนะครับผมหรือจะใช้งานเป็น1ซิมการ์ดเพิ่ม micro SD card อีก1ช่องก็ได้เช่นเดียวกันนะครับขยับขึ้นมาจะเป็นปุ่ม power ไม่ใช่ <laughs> หลอกเล่นเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็จะมีรูไมค์ตรงนี้นะด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีปุ่ม power ตรงนี้นะครับมีลำโพงอีก2ตัวแล้วก็มีคำว่า Dolby Atmos นะครับผมให้ลำโพงมา4ตัวเหมือนเดิมด้านล่างจะไม่มีอะไรนะครับผมน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยจะหนักขึ้นมาเล็กน้อยนะครับของเจ้าตัว Wi-Fi Only จะหนักอยู่ประมาณ510 กรัมนะครับแต่ว่าเจ้าตัว LTE ตัวนี้นะครับจะหนักอยู่ประมาณ519 กรัมก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ9 กรัมก็ถือว่ายอมรับได้นะครับผมส่วนการดีไซน์หน้าจอก็เหมือนกันเลยนะครับน้องเขาเนี่ยจะมีความมีขอบนิดนึงเนี่ยแล้วก็กล้องหน้าจะอยู่บริเวณด้านบนประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องของการดีไซน์นะเรื่องของสเปคนะครับคล้ายกันมากๆนะครับผมเริ่มจากหน้าจอเนี่ย11 นิ้วเท่ากันเลยความละเอียดเนี่ยก็จะเป็น 2.5K นะครับตามตัวเดิมเลยนะครับผมละเอียดมากๆนะครับผมค่า refresh rate 90 Hz ภายในหน้าจอเป็น LCD นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมรู้สึกว่าเท่าที่ใช้มานะความสว่างมันเท่ากันก็จริงนะแต่ว่าน้องเนี่ยจะมีความแบบไม่ได้สว่างเท่ากับเจ้าตัว Wi-Fi Only อันนี้ส่วนตัวผมรู้สึกเองนะอันนี้ไม่ได้ค่าวัดแต่ถ้าเกิดว่าตามเลขสเปคเนี่ยความสว่างเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับผมส่วนเรื่องของการทำงานมาพร้อมกับ Android 15 ครับครอบทับด้วย HyperOS เวอร์ชัน2 แล้วก็ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Helio G100 Ultra เหมือนกันแต่รองรับ 4G นะจ๊ะแตกต่างกันตรงนี้ RAM เนี่ยจะมีให้เลือก 2 ตัวนะจะมี RAM 8 นะครับแล้วก็ RAM 6 GB นะส่วน Storage ครับเริ่มต้น 128 แล้วก็ 256 นะครับผมกล้องหลังให้มา 8 ล้านพิกเซลครับส่วนกล้องหน้า 5 ล้านพิกเซลเท่ากันลำโพง 4 ตัว Dolby Atmos นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ 9,000 มิลลิแอมป์นะครับน้องเนี่ยจริงๆรองรับนะครับพวกแบบปากกานะที่เป็นปากกา stylus เพราะว่ามีแอปมี Canvas เหมือนกันนะครับจะสามารถใช้งานปากกาพวก case cover ที่ต่อผ่านบลูทูธได้นะครับผมแต่ว่าของพวกนี้เขาจะไม่แถมมานะครับอยากจะได้ต้องไปซื้อเพิ่มนะจ๊ะ ส่วนสิ่งที่แถมมาในกล่องนะครับก็จะเป็นพวกอะแดปเตอร์แล้วก็สายชาร์จนั่นเองนะราคาขออนุญาตอุบไปท้ายคลิปนะครับอย่างที่บอกไปเนาะมาพูดเรื่องที่ผมชอบที่สุดของตัวนี้เลยดีกว่านะครับก็จะเป็นในเรื่องของหน้าจอครับผมหน้าจอดียังไงอะไรก็ดูดีไปหมดนะครับหน้าจอเปรียบเสมือนหน้าตาหน้าต่างของคนเรานะครับผมถ้าหน้าจอดีเนี่ยทุกอย่างก็ดูดีไปหมดนะครับผมโดยเฉพาะรุ่นนี้ครับ Redmi Pad 2 4G ตัวนี้เนี่ยจอละเอียดมาก 2.5K แถมยังได้ค่า refresh rate 90 Hz เป็นจอระดับแบบราคาหมื่น up เลยแต่ราคาน้องไม่ถึง 6,000 บาทเริ่มต้นนะบอกเลยว่าโคตรสุดนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับน้องเขาเนี่ยมีการถนอมสายตาด้วยลดแสงสีฟ้าลดการกระพริบด้วยนะครับผมดังนั้นใครอยากจะได้จอใหญ่ๆนะครับจอสวยๆเอาไว้แบบว่าดูสื่อดูคอนเทนต์นะครับแล้วก็ไม่ทำร้ายสายตาเนี่ยผมบอกเลยว่าน้องจบตอบโจทย์สุดๆนะครับการ touch นะครับมีความลื่นแบบปรื๊ดๆอยู่นะครับผมถึงแม้ว่าจอ LCD ก็ตามนะครับจอ LCD ทุกวันนี้คือแบบว่าสีคมสีสวยมีการ touch แบบลื่นๆนะครับผมผนวกด้วยกับ 90 Hz ของเขาด้วยแหละนะครับผมแล้วก็ค่า refresh rate เนี่ยมันสามารถปรับเป็น dynamic ได้ด้วยนะส่วนการดู YouTube นะครับดูได้เต็มที่ 2K นะครับผมแล้วก็ไม่ใช่รองรับ HDR นะ Netflix Disney Plus Prime Video Streaming ต่างๆ ได้ L1 หมดเลยก็คือได้เป็น Full HD หมดเลยใครที่เป็นสาย Entertainment หรือว่าสายซีรีส์นะครับผนวกด้วยกับน้องมากับลำโพง 4 ตัวนะครับเป็น High Res Audio แล้วก็รองรับ Dolby Atmos ด้วยนะครับเสียงเนี่ยค่อนข้างครบรสได้อรรถรสเต็มๆนะครับเนื่องจากว่ามีเสียงครบเลยไม่ว่าจะเป็นเสียงกลางเสียงใสนะครับหรือว่าจะเป็นแบบว่าเสียงแหลมนะครับหรือว่าจะเป็นเสียงเบสมีมาครบแต่ว่าเบสอาจจะไม่ได้หนาๆเป็นลูกเป็นลูกเหมือนกับคนไทยชอบนะแต่ว่าผมว่ามันก็ยังมีฟังแบบฟังเพราะฟังออกว่ามันมีเบสนะครับจุดเด่นลำโพงเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของความดังแล้วก็ความกระหึ่มนะครับ
ไม่อาจรู้ ถ้าจะมองข้ามไป อาจเป็นแค่ใครบางคนบนโลกนี้ แต่กับฉัน
การใช้งานทั่วๆไปนะครับผมถามว่ามีอะไรแตกต่างจากตัวเดิมไหมนะครับผมอันนี้ก็ต้องแจ้งตามตรงนะเท่าที่ผมใช้มานะครับหลังจากที่อัปเดต Android หรือว่าอัปเดต UI ต่างๆของเขานะครับผมจะเจอว่าสิ่งที่ทำไม่ได้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการแบ่งหน้าจออันนี้ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับแบ่งหน้าจอ 2 หน้าจอเนี่ยทำไม่ได้แล้วก็เปิดหน้าต่างแบบหน้าต่างลอยเหมือนกับตัวก่อนนั้นเนี่ยทำไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็อาจจะรออัปเดตหรือเปล่านะครับในอนาคตอาจจะสามารถทำได้แต่ว่าเท่าที่ผมใช้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่สามารถใช้ได้นะครับณตอนนี้นะณตอนนี้นะครับผมส่วนการใช้งานอื่นๆนะครับพวกโซเชียลต่างๆนะโซเชียลมีเดียพวกแอปฟ้านะครับผมแอปสีเลุงๆนะครับผมหรือว่าจะเป็นแอปต่อๆต่างๆนะครับผมอันนี้พยายามเลี่ยงนะแบบอยากเป็นแบบ influ ใส่นั้นนะก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับแบบลื่นๆเลยนะสามารถใช้งานแบบ Facebook นะครับผมสามารถใช้งานเป็นแนวตั้งนะฮะแนวนอนก็อาจจะใช้ได้นะครับผมตัว Wi-Fi เนี่ยมันสามารถใช้งานแนวนอนได้นะแต่ว่าตัวเนี้ยงงเหมือนกันทำไมมันใช้ไม่ได้นะผมจะลองเข้าอีกสักหนึ่งรอบนะครับใช้งานแนวนอนได้นะครับผมโอเคสรุปว่าหลังจากอัปเดตมานะครับ Facebook ใช้งานแนวนอนแนวตั้งได้ IG ใช้งานแนวนอนแนวตั้งได้ TikTok ใช้งานแนวนอนแนวตั้งได้ทุกแนวเลยเจ๋งมากนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยราคานี้ส่วนใหญ่จะไม่ได้นะครับแต่น้องเขาใช้ได้นะจ๊ะผมมาพร้อมกับ Gemini นะครับผมก็จะเป็น AI ตัวช่วยของเขานะครับในเรื่องของการสะท้อนหน้าจอนะครับการต่อจอออกด้านนอกนะครับผมตัวนี้ก็มีมาให้นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต่อจอแบบมีสายนะครับหรือว่าไม่มีสายนะครับจะมีการสะท้อนแบบหลายแบบมากเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบกระจกนะครับ mirror ก็คือสามารถสะท้อนได้เลยนะครับแบบหน้าจอแท็บเล็ตเครื่องนี้เป็นยังไงนะครับหน้าจอก็จะเป็นแบบนั้น หรือจะเฉพาะแอปก็สามารถทำได้ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือสามารถเป็นจอแยกของคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับพวก MacBook หรือว่าอะไรต่างๆนะครับตัวนี้สามารถเป็นจอ 2 แยกต่างหากได้โคตรเจ๋งถือว่าใช้ได้นะครับผมสำหรับฟีเจอร์ต่างๆที่เขาให้มานะครับผมแล้วก็การรองรับพวกคีย์บอร์ดนะครับคีย์บอร์ดที่ต่อผ่านบลูทูธหรือว่าปากกา stylus นะครับน้องก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนการใช้งานเรื่องเล่นเกมนะครับผมจริงๆน้องเขาเป็นแบบแท็บเล็ตสำหรับสายใช้งานทั่วๆไปนะถามว่าเล่นเกมได้ไหมผมก็ไปลองเล่นมาเหมือนกันนะครับ ROV กับ PUBG นะครับเป็นเกมสามารถที่หลายๆคนเล่นเนาะ ROV เนี่ยก็สามารถเปิดได้เป็นสูงนะครับ frame rate เป็น 60 fps นะครับเล่นได้ประมาณ 57 58 ประมาณนี้สำหรับไฟที่แบบใหญ่ๆหน่อยก็จะร่วงไปประมาณ 52 ที่มันเป็นแบบ 10v10 อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าส่วนตัวเรากด rank อยู่แล้วนะครับ 5v5 เนี่ยเหลือๆนะครับ 57 58 ไต่ rank จริงจังได้สบายสำหรับคนที่อยากจะเล่น ROV แบบจอใหญ่นะครับมันก็จะดูเต็มตากว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะครับแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะบางคนแบบรู้สึกว่ามันสะใจดีมันจอใหญ่แล้วก็แบบมองเห็น map ได้กว้างกว่าชาวบ้านเขาแต่บางคนก็รู้สึกว่าไม่ถนัดนะครับด้วยความที่แบบว่าไม่เคยใช้แบบหลายๆนิ้วมาก่อนนะครับผมส่วนถ้าเกิดว่าเป็นเกม PUBG นะครับผมข้อสังเกตอีกหนึ่งอย่างคือน้องเขาไม่สามารถเปิด gyroscope ได้นะครับผมอันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ถนัด gyro แบบใช้นิ้วเอาดีกว่านะครับผมแล้วก็เปิดกราฟิกได้นะครับเป็นลื่นไหลนะครับเป็นสมดุลได้นะครับผมแล้วก็ frame rate เนี่ยปรับเป็น ultra หรือว่า 45 fps นะครับเล่นได้ประมาณนึงผมว่าให้คะแนนประมาณกลางๆแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่น PUBG แบบประมาณ 5 นิ้วนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะครับส่วนเรื่องของแบตเตอรี่ 9,000 มิลลิแอมถามว่ามันโหดมากไหมคือเอาจริงนะถ้าเล่นทั้งวันเนี่ยอยู่ครบแน่นอนถ้าเล่นแบบโซเชียลอะไรต่างๆจาก 100%นะครับไปตกถึงเย็นเนี่ยแบตจะเหลือประมาณ 20-30%เลยทีเดียวเชียวนะครับดังนั้นใครที่รู้สึกว่าเฮ้ย 9,000 มิลลิแอมมันไม่คุ้มหรือเปล่าโอ้โหบอกเลยว่าใช้ให้หมดเถอะครับเพราะว่าชิปเซ็ตเขาก็ไม่ได้กินพลังงานมากขนาดนั้นรองรับ 4G บางทีแบบว่าประหยัดกว่าแบบการใช้ Wi-Fi ซะด้วยซ้ำนะครับอีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้เนี่ยมันแบบว่าใช้จอ LCD เนาะอาจจะแบบดูดพลังงานเท่ากับพวก AMOLED นะครับดังนั้นไว้ใจหายห่วงได้เลยว่า 9,000 มิลลิแอมของเขาอยู่ได้นานๆนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่แตกต่างจากตัวที่เป็น Wi-Fi only นะครับหนึ่งคือเขาใส่ซิมการ์ดได้ยังไม่พอนะครับเขาสามารถรับข้อความ OTG ยืนยันข้อความยืนยันตัวตนได้และโทรเข้าโทรออกได้ด้วยนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์หนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันต่างกันกับเจ้าตัว Wi-Fi only ถ้าเกิดว่าใครอยากใช้ Wi-Fi ก็เน้น Wi-Fi ไปเลยนะครับได้ body ที่แบบว่าแข็งแรงกว่านะครับเป็นแบบพรีเมียมกว่าถ้าเกิดว่าเน้นเรื่องของใช้ซิมการ์ดนะครับผมใช้เน็ตของตัวเองไม่ต้องง้อ Wi-Fi ตอนนี้ก็จะเจ๋งกว่าประมาณนี้นะครับความแตกต่างเนาะส่วนเรื่องราคานะครับน้องเขาเนี่ยมี 2 ความจุอย่างที่บอกไปนะครับความจุเริ่มต้นเป็น RAM 6 GB Storage 128 ครับ ราคาจะเปิดมาอยู่ที่ 5,499 บาทนะครับผมก็จะประหยัดกว่าตัว Wi-Fi Only ประมาณหนึ่งนะครับส่วนถ้าเป็นอีกหนึ่งความจุนะครับผมก็จะเป็น RAM 8 กิกเลยนะครับ Storage จะเป็น 256 นะ ราคาเปิดมาจะอยู่ที่ 7,999 บาทนะครับผมซึ่งตอนที่ผมลงคลิปเนี่ยน่าจะสามารถหาซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆ ตาม mi.com นะครับผมหรือว่าXiaomi Official Store ต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นช้อปปิ้งออนไลน์ทุกๆแพลตฟอร์มนะครับผมทางน้องเขาก็มีวางขายและที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Redmi Pad 2 LTE หรือว่า 4G ครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับรุ่นแท็บเล็ตรุ่นนี้ครับชอบหรือไม่นะครับหรือว่าแนะนำรุ่นไหนมากกว่ากันครับระหว่างตัวที่เป็น Wi-Fi only หรือว่าตัวที่เป็น 4G แต่ส่วนตัวผมรักพี่เสียดายน้องดีทั้งคู่เลยนะครับใครชอบแบบไหนแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมนะครับใช้งานแบบไหน ส่วนตัวผมก็ตัว 4G ก็น่าสนใจสุดๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าสามารถใช้อินเทอร์เน็ตของตัวเองได้นั่นเองนะครับโอเค ก่อนจากกันคลิปนี้ครับอยากจะรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญใครนะครับที่เพิ่งมาดูคลิปเราเป็นคลิปแรกฝากกดติดตามให้ด้วยนะและถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับอยากจะได้ Redmi Pad 2 ตัวนี้นะครับที่เป็น LTE ก็ตามหรือว่าจะเป็นตัวที่เป็น Wi-Fi only ก็ตาม เดี๋ยวผมจะหาสินค้ามือหนึ่งสินค้าแท้ประกันศูนย์นะครับทิ้งไว้ที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างเลย ถ้าเกิดว่าแบบคลิปยาวมันไม่ขึ้นตะกร้าเนาะเดี๋ยวผมแปะไว้ที่ลิงก์นะครับที่ description แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็หลังบ้านหน้าโปรไฟล์ต่างๆนะครับผมเป็นสินค้าแท้ประกันศูนย์100%สามารถจิ้มไปได้ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหนจริงๆนะครับโอเค ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผมคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนลาก่อย